The Science of Getting Rich ที่เขียนโดยวอลเลซ วัตเทิลส์ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสาม เป็นหนังสือคลาสสิกที่มีอายุกว่า หนึ่งร้อย ปี แต่ยังคงให้ข้อมูลเชิงลึกที่ใช้ได้ผลสำหรับผู้ประกอบการและคนทำงานในยุคปัจจุบัน นี่คือ สี่ บทที่มีความหมายเป็นพิเศษจากหนังสือเล่มนี้ บทที่ เก้า การใช้เจตจำนงอย่างถูกต้อง หลายคนคิดว่าการที่จะรวยได้นั้นต้องเลื่อนตำแหน่งเป็นผู้จัดการเพื่อควบคุมพนักงาน หรือต้องตั้งบริษัทของตัวเอง แต่การมุ่งเน้นไปที่การควบคุมผู้อื่นทำให้คุณพลาดโอกาสในการนำเจตจำนงของตัวเองไปสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่กว่า เป้าหมายที่แท้จริงของเจตจำนง คือการขับเคลื่อนตัวเอง แทนที่จะพยายามเปลี่ยนแปลงผู้อื่น จงใช้มันเป็นพลังในการระบุและลงมือทำในสิ่งที่คุณต้องทำ การควบคุมตนเองไม่ใช่การควบคุมผู้อื่น คือจุดเริ่มต้นของความมั่งคั่งที่แท้จริง บทที่ สิบสาม การเข้าสู่ธุรกิจที่เหมาะสม ทุกคนอยากทำเงินจากสิ่งที่ตัวเองรัก แต่คุณควรถามตัวเองว่า คุณทำได้ดีแค่ไหนในงานปัจจุบันของคุณ เมื่อคุณกลายเป็นคนที่สร้างคุณค่าในสภาพแวดล้อมปัจจุบันของคุณ งานของคุณจะค่อยๆเริ่มเปลี่ยนไปในทิศทางที่คุณต้องการ แทนที่จะมองหางานที่คุณรัก สิ่งแรกคือการทำให้ตัวเองรักงานที่คุณทำ การใช้สถานการณ์ปัจจุบันของคุณเป็นบันไดเพื่อค่อยๆก้าวไปในทิศทางที่คุณต้องการ เป็นแนวทางที่เป็นจริง บทที่ สิบสี่ ความประทับใจแห่งการเพิ่มพูน หลายคนคิดว่าการหาเงินคือการเอาเงินออกจากกระเป๋าของคนอื่น แต่คุณไม่สามารถขยายตลาดด้วยความคิดแบบนี้ได้ ในทุกธุรกรรมจงมอบคุณค่าให้มากกว่าที่อีกฝ่ายได้รับ วัตเทิลส์อธิบายความเชื่อที่ว่า ตลาดสามารถขยายได้ว่า ความประทับใจแห่งการเพิ่มพูน Impression of Increase และมีเพียงผู้ที่ให้ความคาดหวังเช่นนั้นเท่านั้น ที่จะได้รับความไว้วางใจ เมื่อผู้คนรู้สึกว่าการทำธุรกิจกับคุณจะนำสิ่งดีๆ มาสู่พวกเขาด้วย เงินก็จะไหลมาหาคุณอย่างเป็นธรรมชาติ บทที่ สิบห้า ผู้ที่ก้าวหน้า หลังจากได้ลิ้มรสความสำเร็จเล็กๆ น้อยๆ หลายคนก็หยุดอยู่แค่นั้น เมื่อเงินเดือนขึ้นหรือธุรกิจมั่นคง พวกเขาก็หลงผิดคิดว่า ตัวเองจะรวยไปตลอดชีวิต คุณต้องทำงานอย่างสมบูรณ์แบบในตำแหน่งปัจจุบันของคุณ แต่ในขณะเดียวกัน คุณต้องขยายตัวเองไปสู่ระดับที่สูงขึ้น แทนที่จะละเลยงานของตัวเอง และฝันถึงความก้าวหน้าที่เพ้อฝัน คุณต้องทำหน้าที่ปัจจุบันของคุณให้สำเร็จ และสร้างอนาคตที่ยิ่งใหญ่กว่า บนพื้นฐานนั้น ทันทีที่การเติบโตหยุดลง ความเสื่อมถอยก็เริ่มต้นขึ้น และความมั่งคั่งที่แท้จริง สามารถบรรลุได้ผ่านความก้าวหน้าอย่างต่อเนื่องเท่านั้น สุดท้ายนี้ นี่ไม่ใช่เนื้อหาจากหนังสือ แต่ถ้าคุณกดติดตามและกดไลค์วิดีโอนี้ ผมจะอธิษฐานให้คุณร่ำรวย